วัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะมาแนะนำตัวรถเป็นคันนี้เลย Toyota Altis นะคะ 1.6 ตัว G Minor Change ปี 17 นะคะ ตัวรถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะสำหรับราคาคันนี้บอกเลยว่าเบาๆเลยนะคะ เพียง 419,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์อยู่ที่ 236,000 กิโลเมตรนะคะ ตัวรถคันนี้เป็นรถสีเทาสีหายากอีก 1 คันเลยนะคะ ทะเบียนรถ 6กไก่ดชดา 7456 เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ พามาชมบอดี้ของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้ได้ไฟ multi-reflector นะคะ มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นพร้อมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง กันชนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะ นี่สีสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แนะนำเลย มาพร้อมกับตัวรถคันนี้นะคะ ที่ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยางของดันลอปนะ ยางดันลอปนะคะ ปี 2021 สัปดาห์ที่ 42 นะคะ ตัวแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานหัวน็อต 5 รูแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับโลโก้ด้านข้างตัวรถเป็น Duo VVTi นะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวรีโมทนะคะ เป็นตัว push start นะคะ สามารถปลดล็อกล็อกรถได้ด้วยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ก็ กระจกเดิมๆแบบนี้เลย นี่ Toyota ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ยางเส้นที่ 2 ก็เป็นยางดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ ตัวแม็กคันนี้นะคะ หัวน็อต5รูแบบนี้เลยนะคะ บอกก่อนว่าเดี๋ยวแม็กเก็บงานให้นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ย มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทมานะคะ แต่ก็เดี๋ยวเก็บให้นะคะ ไม่มีผลใดๆในการขับขี่แน่นอนนะคะคันนี้ ด้านหลังตัวรถนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ของตัว Corolla Altis นะคะ 1.6G ก็อยู่ครบแบบนี้เลย คาดหลังลาดยาวเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง มาพร้อมกับตัวที่ไล่ฝ้าก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนี่ ภายในของตัวรถนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้เลยนะคะ 3 ใบใหญ่ๆนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ขับต่างจังหวัดหรือขับในกรุงเทพอยู่นะคะ คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็สะดวกสบายมากๆนะคะ โครงสร้างบอดี้ตัวรถนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ มาพร้อมแผ่นกันความร้อน ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ หัวน็อตด้านซ้ายด้านขวานะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลย สำหรับคันนี้มาพร้อมกับตัวยางอะไหล่นะคะ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยทางมะพร้าวนะคะ ด้านขวา ด้านซ้ายนะคะ ทางมะพร้าวอยู่ครบทุกจุดนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็มั่นใจเลยนะคะ ว่าตัวรถคันนี้เป็นบอดี้เดิมๆเลยนะ ถัดมาเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวรถนะคะ ที่เป็นภายในกันบ้าง สำหรับภายในคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวรถที่เป็น two-tone นะคะ สีดำตัดสีเบจนะคะ พร้อมกับภายในนะคะ ที่เป็นตัวแอร์ทรงกลมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย ตัวเบาะเป็นเบาะปรับมือนะคะ เรามาดูตัวโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะคะ ว่า คันนี้เป็นยังไงนะ นี่เม็ดอาร์คนะคะอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ รวมกลมแบบนี้เลยนะ โครงสร้างตัวรถเป็นโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างไม่บิดเบี้ยวไม่บิดเบือนนะ สีตัวรถก็เป็นสีเดิมนะคะ ไม่มีสาดสีมาด้วย ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวจอนะคะ เป็นจอ DVD นะคะ FM AM ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ มาพร้อมตัวรถนะคะที่เป็นเกียร์ออโต้ตัวแอร์เป็นแอร์หมุนแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ ก็ถือว่าไม่มีร่องรอยอักขระใดๆด้วย เรามาดูด้านหลังกันบ้าง สำหรับพื้นที่ด้านหลังนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้1ฝั่งนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตมาให้คอนโซลด้านหลังนะคะ ทั้ง2จุดแบบนี้เลย พื้นที่ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สายคาด belt เป็นสีเดียวกับตัวเบาะเลย นี่ โครงสร้างตัวรถนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็มั่นใจเลยนะ ว่าตัวรถเป็นบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมๆเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะคันนี้ก็ถือว่า ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่อยากผ่อนเบาๆนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ แตกต่างตรงที่เลขไมล์นั่นเองนะคะ ใครที่รับเลขไมล์ของคันนี้ได้ลูกค้าก็จะได้ราคารถที่ถูกลงไปด้วย เรามาดูทาง ฝั่งขวากันบ้าง นี่ โครงสร้างตัวรถนะคะเม็ดอาร์คนะคะ สวยๆเลยนะ สีเดิมนะคะ ไม่มีสาดสีมานะคะ สีตัวรถเป็นสีเดิมๆแบบนี้เลย ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ เลขไมล์นะคะ 230,000 นะคะ 6,966 กิโลเมตรนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวรถเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมรถมือเดียวบอดี้เดิมนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน1ฝั่ง คันนี้เป็น Engine Start นะคะ สามารถที่จะล็อกรถปลดล็อกภายในรถได้ด้วย แล้วก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ โครงสร้างตัวรถนะคะของฝั่งนี้นะคะ นี่เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบเลย ใครที่แบบ หารถโครงสร้างเดิมสีเดิมไม่มีสาดสีมาก็จะแนะนำสำหรับตัวรถนะคะ ที่เป็นคันนี้เลยนะคะ พามาชมในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ ที่เป็นของคันนี้กันบ้างเลย เดี๋ยวเปิดในส่วนตัวห้องเครื่องให้ลูกค้าได้รับชมกันเลยนะลูกค้ามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่อง 1,600 นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับบอดี้โครงสร้างตัวรถนะคะ หัวน็อตของตัวคานไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ตัวเลขก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์คทุกจุดก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน ด้านแก้มนะคะ ตรงขวานะคะ ก็ถือว่ายังไม่มีรอยไขรอยถอดหัวน็อตของตัวรถนะคะ ก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกันนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมเลย มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์นะคะมอก.ก็ติดมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน หัวน็อตซ้ายขวาไม่มีรอยไขรอยขยับแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างนะคะอันนี้ด้านแก้มซ้ายนะคะ ก็ไม่มี ร่องรอย ของน็อตขยับด้วย โครงสร้างเดิมๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ นี่
สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย
สำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจออกรถคันนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 นะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ